สาธิตอยู่ข้างนอกด้วยนะเชิญครับ ข้อสำคัญคือว่าทำไมเราต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็น EPON G EPON ที่เป็น Gigabit Ethernet นะฮะ ว่าทำไมเราต้องใช้เพราะว่าหนึ่งให้ reliability สูง คุณภาพดี speed สูงอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้อย่างเมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบว่า เมื่อไหร่เราจะมี speed สูง ที่เราคิดว่าเราจำเป็นต้องใช้ เมื่อท่านในบ้านสมมติอยากจะ ใช้ทีเดียว ขณะนี้ทีวีนะที่ท่านใช้อยู่ก็ บ้านมีลูกสักสองคนมีพ่อแม่ มีโทรทัศน์สี่เครื่อง มีคนใช้อีกหนึ่งเครื่องก็ห้าเครื่อง เพราะห้าเครื่องต้องเข้ามาทางบ้าน ถ้า fiber to the home ท่านก็ต้องมีตัวที่สามารถรับส่งสัญญาณได้ มากกว่า จำนวนช่องนั้นเราก็คิดแล้วตัวนี้ต้องสามารถส่งมากิกะบิตนะฮะถ้าเปิดหลายๆกิกะบิตหลายๆ ถ้าสมมติเป็นคอนโดใหญ่นะ มันก็ต้องอาจจะเป็นเทราบิตไป อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิธีการแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในนั่นพอดีภาพมันไม่ชัด ผมก็ถึงแปลกใจว่าทางภาพมาชัดทั้งที่ตัว ต้นฉบับเราชัด ผมก็มองไม่ชัดเหมือนกัน นะเชิญครับ ทีนี้ตัว Fiber to Home เมื่อที่เรียนให้ทราบว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่หลายวิธี แบบที่ง่ายที่สุดที่เราเคยใช้เทคโนโลยีเก่าคือเทคโนโลยีสายก็เป็น Cat 5 เป็น Category 5 เป็นพวก สายเคเบิลที่เป็น Copper Wire ธรรมดา ก็ส่ง speed ได้ แต่ไม่สูงนะแล้วก็มาเป็น DSLV DSL อะไรพวกนี้ speed สูงขึ้น หรือว่าเป็นไฟเบอร์ตอนนี้ก็ไม่มี limit ไปได้เป็น เทราบิตได้ แล้วแต่คุณภาพของ fiber optic ที่ใช้ นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ รูปของญี่ปุ่นปีเฟรดที่เป็นสินค้าของเขานะว่า เขามีตั้งแต่คอนโดให้บริการคอนโดเป็นไง ให้บ้านที่เป็น Hyper Family Premium เป็นบ้านทั่วๆไปเป็นไง และ basic ที่ใช้อยู่ตามบ้าน แล้วตามครัวเรือนธรรมดาจะเป็นยังไง ก็มีเปรียบเทียบว่า speed จะเป็นไงเป็นต้นไปนะเชิญเลยครับ แล้วก็ สำหรับ generation ของ IPTV ยุคหน้านี่ จะมีเยอะแยะเลยทั้งบนเป็นแอปพลิเคชัน Video on Demand เรียนให้ทราบว่า NEC ก็มาทดลองที่องค์การโทรศัพท์หรือ TOT นะแล้วเขาก็ส่งข้อมูล มาที่ ศูนย์ทดลองทดสอบNGN ของ ในจังหวัดภูเก็ตของทางสำนักงานกทช ที่จริงเรามีผู้ประสานงาน ตัวเอกนะฮะก็คือคุณวรพัฒน์ก็มาเพิ่งมานะครับ คุณวรพัฒน์นี่กำลังจะไปต่อ PhD ที่ มหาวิทยาลัยด้วยทุนรัฐบาล ทุนของกทช บอกข่าวด้วยนะถ้าเผื่อคนไหนจะเรียนต่อต่างประเทศ ก็สามารถสอบชิงทุนไปกทชได้นะปีนี้ก็ให้ทุนไป 4-5 ทุนกำลังจะคัดเลือกทุนใหม่ 4-5 ทุนนะ เลยแต่เป็นสมัครสอบที่กพกำลังจะเปิดรับสมัครอยู่ครับ แล้วก็ มองในแง่ของเราเป็นยังไงบ้างก็คือว่า Fiber to the Home เนี่ยเมืองนอกใช้กันเยอะเหลือเกินนะญี่ปุ่นก็เป็น 10 ปีแล้วขึ้นไป ทางด้านยุโรปอาจจะช้าหน่อยนะยุโรปอาจจะช้าหน่อย อเมริกาก็ค่อนข้างจะพัฒนา นะ แต่บ้านเรานี่ Fiber to the Home มีการใช้บ้างโดย บริษัททรูซึ่งผมไม่ได้รับยืนยัน แต่องค์การโทรศัพท์เริ่มติดตั้งแล้ว แต่ทั้งหมดมาอยู่ที่ความต้องการของผู้ใช้ แล้วก็อยู่ที่ ราคาด้วยว่า ถ้าราคาแพง afford ไม่ได้ก็ไม่ไหว เมื่อสักประมาณ 15 ปีที่แล้วผมไปที่ญี่ปุ่น ดูโรงงานฟูรุกาวะ เขาบอกว่าอาจารย์สนใจไหมเอาไปผลิตที่เมืองไทยไหม assembly line ยกให้เลย แล้วก็ไปผลิตเมืองไทย แล้วว่าแล้วราคาคุณเท่าไหร่ สมัยนั้นยัง ต่อหนึ่งเครื่อง100,000 บาท เรา100,000เยนว่า100,000 เยนคุณขายไม่ได้หรอกในเมืองไทย นะเมืองไทยถ้าเปิด fiber to the home ต้องอยู่ในราคาประมาณ ไม่เกิน 20,000 บาทนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นก็ราคาตกลงประมาณ 50,000 30,000 เยนก็ใกล้เคียงกับ 20,000 บาทบ้านเรานะฮะ ก็10,000 บาท 20,000 บาทก็เรียกว่าถ้าเผื่อ จะมานำผลิต ก็เป็นที่น่ายินดีที่มีบริษัทไทยอย่าง Force เริ่มจะผลิตเพื่อที่จะให้ TOT นำไปใช้ดูว่าเป็นยังไง ที่กทชเราก็มีสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมโทรคมนาคมก็ให้การส่งเสริม โดยเซ็นสัญญากับ มหาวิทยาลัย 9 สถาบัน แล้วก็ จัดให้มีการนำสินค้าที่เขาหรือว่างานวิจัยที่ผลิตได้แล้ว หรือที่ทำได้แล้วนำมาแสดง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฟอสที่เราให้การสนับสนุนในเรื่องโครงข่ายในเรื่องการ networking แล้วก็วันนี้ก็ได้บอกเขาว่า มาร่วมแสดงด้วยนะฮะ สำหรับประเทศไทยนั้นถ้าเปิดจะใช้ terabit per second เนี่ยนะฮะ ก็ เพราะ terabit per second มันต้องใช้ speed สูงก็ยังคงใช้เวลาอีกพอสมควรว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลานั้น ครับ มีใครมีคำถามไหมก็ผมจะจบเป็นแค่นี้ ใครมีคำถามอะไรบ้างไหม
ครับมีใครมีคำถามบ้างครับ
มีไหม แล้วถ้าเปิดท่านจะต้องให้บริการ
ทางฝั่งภูเก็ตมีคำถามไหมครับ
สมมติพวกเราเป็นวิศวกร
ถ้าก็ทางฝั่งภูเก็ตมีคำถามก็คือเดี๋ยวเราถามไปได้เหมือนกันนะฮะ
พวกเราเป็นวิศวกร จบแล้วอยากจะมีอาชีพอิสระเป็นยังไงเดี๋ยวนี้กทช.ให้ ใบอนุญาตอินเทอร์เน็ตง่ายมากเมื่อกี้ผมเรียนท่านคณบดีว่า ทำไมไม่ให้พวกนิสิตตั้งเป็นบริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ศิษย์ปัจจุบันแก่ ศิษย์เก่าครอบครัวต่างๆรวมๆแล้วก็ เฉพาะวิศวะผมคิดว่าไปถึง 4-5 แสนคนได้ นะที่ผ่านมาเป็นเวลานานท่านที่ จบนานก็คงไม่อยู่กันแต่ว่า พวกที่อยู่ก็คง รวมๆเป็นแสนคน นะเพราะยังให้บริการได้ดีแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งเพื่อเป็น ช่องทางของ การ เผยแพร่ความรู้ให้แก่ประชาชนได้ใช้ แล้วถ้าทำให้ดีอาจจะเป็นช่องของ อินเทอร์เน็ตที่ ไร้สารพิษคือไม่มีสารสนไม่มีข่าวสารที่ เป็นอันตรายกับเด็กนะฮะเด็กก็จะได้มาดูมาใช้ เป็นการพัฒนาเรื่อง นวัตกรรมเรื่องความคิดและสนุกสนานแต่นี้ก็มีพวกการ์ตูนที่ เป็นเชิงสร้างสรรค์ฮะ เมื่อผมกำลังติดต่อทางญี่ปุ่นเอาการ์ตูนญี่ปุ่นมาให้ดูแต่ก็เอาการ์ตูนไทยมาให้ดูด้วยนะฮะว่าการ์ตูนไทยพัฒนาการเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นยังไง นะ ทำมีภูเก็ตมีใครจะถามมาไหม คุณวรพัฒน์จะเสริมอะไรไหม ไม่นะฮะ คุณวรพัฒน์เดี๋ยวลุกขึ้นมาให้ดูนะพูดภาษางานอยู่ทางนี้ฮะลุกขึ้นมาให้ดูนะ
มีไหมครับทางภูเก็ตครับ
นะครับ แล้วก็ ทาง นักวิจัยก็อยู่ฝั่งนี้หมด อาจารย์พระสุจะอาจารย์พระสุจะต้องเสนอตัวอยู่แล้วนะโอเคมีไหมครับ
ครับถ้าไม่มีนะฮะเดี๋ยวใครมีแล้วเขียนใส่กระดาษคำถามไว้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะ ถ้าจะไม่หยุดเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ผู้เป็นวิทยากรตอบให้ได้นะครับเพราะวันนี้เราเรียนเชิญคนที่มาบรรยายวันนี้เป็นครูรูทางไฟเบอร์ออปติกโดยตรงเลยนะครับ คัดมาโดยเฉพาะเลยเพื่องานนี้นะครับ
เมื่อ 20 ปี <laughs> ไม่ใช่ปัจจุบันปัจจุบันต้องให้อาจารย์พระสุ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.ประสิทธิ์ประพินมงคลการนะฮะหนึ่งในคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติที่ให้ได้เกียรติมาปาฐกถาในวันนี้ครับขอกราบขอบพระคุณและเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ก็ อบอุ่นคับคั่งนะครับ ตอนแรกก็เห็นลงทะเบียนมา100กว่าคนใจหายเหมือนกันเพราะห้องนี้รับได้80ตอนนี้ก็แน่นหมดแล้วละครับ ก็ตอนนี้เรตติ้งก็ จัดว่าถ้าเป็นรายการนี้ถ้าเป็นละครหลังข่าวก็คุณแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาแน่นอนนะตอนนี้ติดตลาดแล้วครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการบรรยาย เราจะเห็นว่าระหว่างที่อาจารย์เซตเครื่องอยู่เนี่ยนะฮะขอ แนะนำไว้นิดนึง งานครั้งนี้นะครับที่ท่านมานั่งอยู่พร้อมกันนี้และทั้งทางภูเก็ตด้วยนะครับ เราใช้เวลาเตรียมกันตั้งแต่วันพุธนะฮะพุธพฤหัสศุกร์แล้วมาถึงเช้าวันเสาร์นะฮะเราจะมีทั้ง Presentation มีทางนำเสนอโดยวิทยากรผู้ทรง